สวัสดีครับ อีสานหากินแบบนายบีครับผม ครับมื้อนี้ครับมาแต่เช้ามายามกบคือเก่าล่ะครับ ครับพาพี่พาน้องมายามแงบกบคือเก่าแล้วเนาะครับผม ใส่แงบกบได้ไปครับผมมึงหลังแรกกันต่อครับสิมาน นี่ครับนี่ครับ หลังแรกโอ้ย บ่หมานครับผม พุ่นน่ะกบแล่นโดดลงน้ำพุ่นน่ะครับครับผม หลังแรกนี่คือบ่หมานเนาะ น้ำแห้ง โอ้หมดกะย้อนครับ พุ่นครับพี่น้อง หมด กะย้อน กบอยู่เทิงกันเงียบบ่หันมันแล่นลงน้ำเลย <laughs> หลังตามมันนึง มื้อนี้บ่มาหลังแต่หลังแรกแล้วครับ สิคืองวดนั้นบ่ยามบ่มาตั้ง หลังแรกนี่มีแต่ฟ้าวกับฟ้าวเลย ไปพี่น้องครับตาม มึงหลังที่สองกันต่อนะครับผม ครับพี่น้อง ติดตามมึงหลังที่สองต่อครับผมเป็นไดหลังนี้ โอ้ยหลังแรกเสียดายเนาะครับฟ้าวน้ำมันบกลงแห้งนี้จาก บัดนี้ มุดขึ้นเหี้ยไปเลยโอ้นี่หมานด้วยครับสองตัว โอ้ตัวงามพอได้ครับผม อ้าย นี่ครับผม เห็นไหมครับงามพอได้แล้ว โอ้นี่ โอ้ตัวนี้ไหมครับผม ตาแดงคือนี่เพื่อน มืออันใส่ไปมือว่านนี่ น้ำหลายๆครับแห้งลง <laughs> เอาพี่น้อง นี่ครับ สองตัวใหญ่ๆเลย มาแล้วครับผม นี่ครับกับไม้คล้องนะครับผม พี่น้องสิเห็นบ่เนาะ ครับไม้คล้องเนาะครับผมใส่ลงมาพุ่นละจากเถียงนาพุ่นละไล่ลงมาครับผม มื้อนี้ใส่แงบเจ็ดหลังนะครับผม ไปครับผมครับติดตามรุ่นกันเบิ่งต่อครับ นะครับพี่น้อง หมายหลังที่สามครับผม หมายปกติผมเป็นใส่อยู่ คลองนะครับผมฟังพี่ นะครับเป็นคลองน้ำนะครับ วันนี้ผมเลย ย้ายมาว่าเปลี่ยนหม้องแล้วเนาะว่า เปลี่ยนไปใส่ฝั่ง ไร่นานะครับผมเห็นน้ำมันไหลเห็นเขาเจ้าแปลงน้ำไหลลิๆๆค่อยๆนะครับ มันตาน้ำมันมีสองคันแท่นะครับผม ผมก็เลยใส่ดักไว้คันแท่หนึ่ง ไปครับไปเบิ่งกันครับว่า สิมีตัวบ่ โอ้ย มิดอิ่มซิมพี่น้อง มิดอิ่มซิมครับผม โอ้ เขียดอีหมูน้อยตัวนึง โอ้ยหลายเอาไปกัน ปล่อยเขียดอีหมูนะครับ ไปแล้วไปเสร็จแล้ว นี่ครับ น้ำเห็นไหลลิดๆอยู่บ้านเพิ่นปล่อยน้ำบางหันเนาะครับไหลลงมา ไปครับผมผมยังหลังนี้ประมาณ ไปเมืองรุ่นหลังที่4ต่อครับ ไปครับพี่น้อง ติดตามรุ่นหลังที่4นะครับ กบ3หลังเราจะได้เห็นกบ2ตัวนะครับผม มาเมืองหลังนี้ว่าที่โศกสีมานบ่เนาะครับ ใส่ข้องที่เขาแหละครับผม หมานบ่ เอ้ย ตัวนี้ผัดเผ็ดที่แซ่บเนาะอุ้ยพี่น้องหมานด้วยครับ3ตัว อู้ตัวนี้บักใหญ่เลยครับผม นี่ ตัวนี้บักใหญ่เลยครับเอฟใหญ่เลย โอ้ครับ อีก2ตัวนี้ก็งามครับผมใหญ่กัน นี่ครับผมมันใส่ไว้เนาะ น้ำมันขึ้นมาฮอดพี่เด้ เนาะครับบัดนี้น้ำมันลงมันแห้งเนาะครับน้ำมัน ลดไหลออกตาน้ำ นะครับน้ำมันก็เริ่มอ่อนทั้งเริ่มอ่อนลงมาแล้ว โอ้มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่แต่ว่าตัวนี้นะ มึงในรอบอันน้อยๆบ่แม่นเด้ครับผมรอบผมเฮ็ดเองมันใหญ่เนาะครับผม พู้นน่ะ มือผมยังกำรอบบ่หุ้มอยู่บ่แม่นรอบคันรอบเขาเจ้าเฮ็ดนี่เต็มรอบเลยเดะนี่ ไปครับพี่น้องหมานแล้วหลังนี้หมานอีกแล้ว เอ้ยไปเฮาไปเมืองทางเทิงกัน เอ้ยก็มือได้มือบ่ได้แน่เนาะครับผมได้น้อยได้หลาย พี่น้องก็ว่า มาใส่ดูใส่นั่นแท้กบสิบ่ดับบ่หยังบ่ โอ้ผมใส่ไป อยู่ไปกินเด้อครับหาอยู่หาอยากผมบ่ได้ไป ใส่ไปขายนะครับผมบ่ได้เอา ไปขายบ่ได้ นั่นเนาะครับผมใส่ไปแบบ หาอยู่หาอยากนะครับ เดี๋ยวผมดราม่ากันเด้อครับผม มาครับผม มาแล้วครับผม วันนี้ได้ ห้าโตแล้วครับ หลัง อันแงบสี่หลังนะครับผม ครับ เหลืออีกสามหลังกัน ใส่อยู่คลองอยู่เถียงนาพุ้นล่ะ คือเก่าล่ะครับ อยู่หั่นก็สิซุ่มมีกบแหน่อยู่ ไปครับผม ติดตามลุ้นกันครับ ไปครับพี่น้อง มาแงบหลังต่อไปกันต่อครับ ก็ฮอดเถียงนาแล้วครับ นี่ก็ครับ เถียงนาผมข้างหน้านี่แหละครับผม ไปครับ ลืมบอกว่าผมมื้อนี้ใส่บั้งลั่นปลาไหลไปสามบั้งนะครับ โอ้ย เพิ่นเป็นหวัดเนาะพี่น้องครับ อากาศเปลี่ยน เอาพี่น้อง นี่ปลาน้ำล้นเนาะครับ เพิ่นมาเฮ็ดไว้ โอ้ เป็นลมเถอะ เราไปเบิ่งบั้งลั่นก่อนครับ มันแหล่ๆ มันครับ <laughs> ใส่ไว้ครับผม สิคือบ่ เอ้ย อู้ มึน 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 นี่นะพี่น้อง โอ้ยเนาะ นี่เป็นจั่งใด โอ้ ตาย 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 ตกน้ำซะเนาะ กล้องกันก็ได้ โอ้ ต้องเบาๆ ครับ เงียบครับ บ่มีหยัง ไปพี่น้อง เฮาไปเบิ่งกบเฮาครับ กบวันนี้เป็นของไม้เก่า คือมาใส่แรกๆ นะครับผม ผมบ่ได้ใส่หลายเทื่อหรอกของนี่ สิมีกบบ่ ผมบ่ใส่ ผมก็สิบ่ใส่ ผมมาใส่เทื่อหลังมันบ่มีกบเข้าแหม ผมเลยเซาใส่ โอ้ แล้วพี่น้อง นี่กะปู เอ้ย มีแต่อีกะปู <laughs> นี่ครับพี่น้อง ได้อีกะปู ไปครับ เนี่ยของไม้เก่าเคยมาใส่ หม่องเก่าพร้อมครับผม มาบ่ได้สองเทื่อมั้ง ผมเลยเซาใส่ครับ ไปครับ ติดตามลุ้นเบิ่งอีกสองหลังอยู่เถียงนาเนาะครับผม ไปครับพี่น้อง หลังนี้ หลังที่ใดเราพูดครับ <laughs> หลังนี้ก็ใส่ก็ใหญ่กับบังลั่นแหละครับผมข้างกัน ทั้งล่างบังลั่นทั้งเทิง ลอบกบโอ้ยน้ำท่วมรอบเห็นบ่มาแล้ว นี่อันนี้บังลั่นครับผม น้ำท่วมรอบ มาบ่มีหยังเขาครับ อันนี้รอบใหม่ครับผม เฮ็ดเอานะครับ โอ้พี่น้อง มีข้าวด้วยครับกล่องไหนสั้นแน่จังหน่อยครับผม บังลั่นเป็นได้บังลั่นนี่ บังลั่นก็บ่คือดอกครับ เหลืออีก แงบอีกสองหลังนะครับ อยู่นี่หลังเราอยู่นี่ห้าหลัง หกหลังโอ้ใส่แปดหลังตัวนี้นะมันเจ็ดหลังพี่น้อง เอออยู่นี่ห้า อีก โอ้อยู่นี่หก นี่หลังหนึ่งอยู่นี่ครับผม นี่ละอยู่หลังแถงหน้าเนี่ย น้ำมันขึ้นมาฮอดปีแล้วครับ โอ้ อันนี้เงี้ยเตรียมอ้ายะ บ่เข้าครับ น้ำท่วม ขนาดผมใส่ไปนู่นเลยเดี๋ยวมัน <laughs> มีแต่ปู ไปพี่น้องบ่มันหลังนี้ อีกหลังหนึ่งพูนอยู่ทางใน อยู่ทางในอยู่ครับผมแต่ว่าผมเสียสิลุยน้ำลงไปเอาสิบ่ได้ถือกล่องลงไปน้ำเนาะครับ เดี๋ยวสิเอา มาเบิ่งว่ามันได้บ่ได้เนาะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันครับ ครับพี่น้อง หลังอย่างกับไปเอาหันจะพูดกันบ่ได้เนาะครับผม น้ำท่วมมึงเหยียกเบิดผม ไปหนาวด้วยบ่เนี่ย มาครับผมมื้อนี้มีผลงาน มา ให้พี่น้องรับชมนะครับผม หาแต้มนะครับผม ได้อยู่สองหลังนะครับ ได้อยู่สองหลัง นะครับผม มีตัวงามๆอยู่ครับผม นะ เฮามาเทผลงานออกมือ <coughs> สามตัว ไอ้นี่ห้า ไอ้นี่สอง หนึ่ง สอง ครับผม มีตัวเอียบๆเลยเด้ครับผม ลงมา เอา บ่ลง บัดจั่งซี้บ่อยากออกเด้ครับ อันยามใส่ก็หมุนออกเด้บัดนี้ ลงมา ลงไป นี่ผม หกตัว ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ มาแยมแงบกบนะครับผม ได้ผลงานตัวงามๆ ห้าตัวนะครับผม นี่ครับ งามๆ ห้าตัวนะครับผม มีกบ รุ่นกบอยู่สองตัวครับ นอกนั้นมีตัวใหญ่ ไอ้หมกขี้แซ่บเนาะพี่น้อง คิดอยากแต่ว่า บักลั่นก็บ่ได้แล้วพี่น้องครับผม มันบักลั่นสามบั้งนะครับผม น้ำมันท่วมนะครับ อันเงียบสามหลังอยู่คลองติดเถียงนาเจ้าของนี่ก็บ่ได้จักหลังเลยครับผม น้ำท่วมเขาเจ้าดันน้ำขึ้นมาเนาะครับ เฮ็ดตาน้ำไว้ น้ำมันดันขึ้นเบิดนี่ ลุยน้ำไปเอาเปียกเบิด โอ้ เอา จั่งใดมื้อนี้ก็ยังพอได้หมานนะครับผม หมานพอได้อยู่ ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะครับผม ก็บ่ได้หลายได้หยังเนาะครับ คันได้หลายก็เอาไปปันพี่ปันน้องนะครับผม ก็บ่ได้เอาไปขายเนาะครับผม ปันพี่ปันน้องให้ไปอยู่ไปกินนะครับผม ใครก็สิไปหาซื้อเนาะครับ ครับผม ก็มื้อนี้ก็พามายามกบนะครับผม ครับ ก็หากินตามฤดูกาลนะครับผม คันไปซื้อเขาก็โลละ 100 กว่าบาทนะครับผม แล้วเขาซื้อปลามา 20 บาท 30 บาท มาสับใส่เงียบถิ่มไว้เนาะครับผม ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ 30 บาทก็ใส่ได้สองเทื่อพู้นละนะครับผม ปลา ครับ มื้อนี้ครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าสิพากันมาหาอยู่หากินอิหยังก็สิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามให้นำแหน่เด้อครับพี่น้องนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับผม 6 โมง ประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับผม แดดออกแล้วนะครับ ก็สิมีหมอกนะครับผม มีหมอกครับ มีหมอกทุ่งนาเนาะครับผม อ่ะ ครับผม มื้อนี้ก็ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องก่อนไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สำหรับอีสานหากินแบบนายบี ขอกราบสวัสดีครับ